สวัสดีค่ะ และนี่คือ Galaxy Tarot Galaxy ที่จะพาทุกท่านไปรู้คำทำนายล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในวันข้างหน้าของคุณ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อ ความรักของคุณในอีกเจ็ดวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร เรามีน้องตุ๊กตาสามตัวให้ทุกท่านได้เลือกนะคะ ก็จะมีกล่องที่หนึ่งทางซ้ายมือ กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง และกล่องที่สามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคำทำนายของคนกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ของคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะคะ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยจะเป็นคนที่มีอายุที่มากกว่านะคะสำหรับผู้ชายนะคะ ที่คุณดิวด้วยเนี่ยจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ ส่วนถ้าเป็นคนที่คุณดิวได้เป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะเป็นผู้ที่มีความสวยงาม สง่างาม แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แต่ตัวคุณทั้งคู่นะคะ ยังคงมีความเป็นตัวเอง แล้วก็ให้อิสระซึ่งกันและกันอยู่นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนั้นเนี่ย ต่างคนต่างยังมีชีวิตที่ต้องต่อสู้แข่งขันนะคะ ในด้านการทำงานนะคะแต่ในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ พวกคุณจะได้รับโอกาสทางการเงินนะคะ แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในตอนท้ายสัปดาห์ จะมีความเข้าใจกันที่มากขึ้นนะคะ จากการที่ต่อสู้เรื่องงานจนประสบผลสำเร็จนะคะ หรือมีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ ก็จะมีความสงบใจเย็นนะคะ แล้วก็เมื่อรับโอกาสทางการเงินแล้วก็ยิ่งทำให้พวกคุณเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หากปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะพูดคุยนะคะกันได้ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปต่อได้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยในอดีตนะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีปัญหาด้านการเงินกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนั้นนะคะ มีหน้าที่การงานอาชีพนะคะ ที่เป็นงานที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ หรือว่าทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ ตัวตนของเขาหรือของเธอนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตนเองเป็นอย่างดีนะคะ มีความขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หรือความรักในเจ็ดวันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะพบว่าสิ่งที่คุณเคยรอคอยนะคะ คำตอบการกระทำหรือพฤติกรรมต่างๆเนี่ย ในเจ็ดวันนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีคำตอบนะคะ จากเขานะคะ หรือจะมีการพูดคุยกันนะคะ ถึง ความสัมพันธ์ที่ เป็นความที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ความชัดเจนนั้นจะเป็นไปในทิศทางใด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่นะคะ จะตัดสินใจว่า จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ ถ้าไปต่อในความสัมพันธ์นี้จะต้องใช้ความอดทนนะคะ ความพยายามนะคะ ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วน ไม่ว่าการพูดคุยนั้นจะจบลงอย่างไร จะไปต่อหรือไม่ไปต่อนั้นนะคะ พวกคุณนะคะ ถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องเจอกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ ขอให้คุณนะคะ โฟกัสนะคะ ที่เรื่องหน้าที่การงานของตนเองนะคะ ส่วนความรัก ในเจ็ดวันนี้ได้คำตอบจากเขาแน่นอนในเรื่องที่คุณอยากรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ในหัวข้อ ความรักของคุณในอีกเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรนะคะ ผู้อ่านได้เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ ในอดีตนะคะ คุณเคยเจ็บปวดผิดหวังเสียใจนะคะ แล้วก็ มีปัญหาทางการเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในเจ็ดวันถัดจากนี้ไปนะคะ ความเหนื่อยยากลำบากนะคะ ที่มีเนี่ย หมดไปแล้วนะคะ จะมีผู้ใหญ่นะคะ เอ็นดูเมตตา แล้วก็หยิบยื่นโอกาสทางการเงินนะคะ มาช่วยเหลือคุณนะคะ และจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ และคนที่คุณกำลังพูดคุยอยู่หรือแฟนคุณนั้นเนี่ย มีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันหากมีปัญหา แต่ถ้าเกิดไม่มีปัญหา ก็จะมีโอกาสทางการเงินจากผู้ใหญ่ที่เมตตาให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้ทำร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้เงินนะคะ มา สร้างอนาคตสร้างความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ แล้วก็ จะไม่มีการพลัดพรากหรือแยกย้ายกันไปนะคะ ความสัมพันธ์จะมี ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ที่ชัดเจนมากขึ้น ความกังวลใจที่เคยมีนะคะ ความไม่รู้จะเลือกหรือตัดสินใจอย่างไรนะคะ จะ หมดลงไปแล้วในสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ กับคนที่คุณดิวด้วยหรือแฟนคุณนั้น จะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้น ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเข้ามาช่วยเหลือหรือ ช่วยสร้างความสัมพันธ์นะคะ หรือปรับความเข้าใจให้ ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนกองที่สามค่ะ